พลตรีมานุแฝดกลางผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานช่วยเหลือกำลังพลที่ปลดพิการทุพพลภาพและครอบครัวฝ่ายกำลังพลศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกตรวจเยี่ยมติดตามการดำเนินงานโครงการประกอบอาชีพเสริมเพิ่มรายได้แก่กำลังพลของกองทัพบกที่ปลดพิการทุพพลภาพและครอบครัวในพื้นที่กองทัพภาคที่สามที่โครงการร้านขายของชำของนางวันเพ็ญขันติเจริญเป็นผู้สูงอายุมารดาของจ่าสิบเอกกิติราชขันติเจริญที่ทุพพลภาพทางการเคลื่อนไหวโดยจำหน่ายของกินของใช้จำเป็นแก่ลูกค้าที่ส่วนใหญ่เป็นครอบครัวกำลังพลในบ้านพักช่วยทำให้มีกำไรและเงินหมุนเวียนใช้จ่ายในครอบครัว นอกจากนี้ได้ตรวจเยี่ยมโครงการร้านขายไก่ย่างข้าวเหนียวส้มตำบริเวณลานพื้นที่ว่างริมทางเข้าบ้านพักทางราชการภายในมณฑลฐานบกที่ สามสิบเก้า ของจ่าสิบเอกสามารถทัศนะซึ่งเป็นผู้พิการโดยมีภรรยาเป็นคนประกอบอาหารจำหน่ายแก่กำลังพลเป็นรายได้เสริมและยังได้เยี่ยมชมโครงการตัดเย็บเสื้อผ้าข้าราชการของกองพลทหารราบที่สี่และโครงการตัดเย็บเสื้อผ้าพร้อมสกรีนของกองบัญชาการช่วยรบที่สามซึ่งเป็นครอบครัวของกำลังพลที่ปลดพิการและทุพพลภาพเป็นผู้ดำเนินการโดยทั้งหมดนี้นะคะได้รับการสนับสนุนจากภาคเอกชนหลายแห่งภายใต้โครงการประกอบอาชีพเสริมเพิ่มรายได้แก่กำลังพลของกองทัพบกที่ปลดพิการทุพพลภาพและครอบครัวในพื้นที่กองทัพภาคที่สามรวมจำนวนทั้งสิ้น แปดสิบเอ็ด โครงการ ส่วน